MSR ว่างค่ะ ความลับแห่ง MSR MSR ในขอบเขตแห่งศักยภาพและจินตนาการของมนุษย์ ความคิดและจินตนาการของมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงนามธรรม แต่เป็นรูปแบบนะของพลังงาน คลื่นพลังแห่งความคิด สามารถเชื่อมต่อสื่อสารกับคลื่นพลังชีวิตของเรา ที่ไหลเวียนในจักรวาลและทุกสรรพสิ่งในรูปแบบของพลังงาน จิตใจของมนุษย์ทำหน้าที่เป็นทั้งเครื่องส่งและเครื่องรับ เหมือนกับวิทยุจักรวาลที่ปรับให้รับความถี่ของจักรวาล เมื่อบุคคลยอมรับแนวความคิดนี้ และเชื่อว่าความคิดของตนมีศักยภาพเช่นนี้ พวกเขาก็ค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งกับพลังงานพลังชีวิต ด้วยการทำสมาธิและการทำจิตให้ว่าง แต่ละบุคคลสามารถเข้าถึงแหล่งพลังงานอันกว้างใหญ่นี้ เหมือนกับการเสียบปลั๊กเข้ากับแหล่งพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยจิตใจที่เปิดกว้างและมีจินตนาการ พวกเขาจินตนาการถึงการส่งความตั้งใจออกไปสู่จักรวาล และเชื่อมโยงกับพลังงานพลังชีวิตที่มีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง จากคำอธิบายนี้เป็นคำตอบของผู้เข้ารับการบำบัด ในข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการเชื่อมต่อกับ Quantum MEC ต้องใช้สมาธินะความเงียบสงบของจิตใจอันบริสุทธิ์ ความเมตตากรุณา การใช้ความคิดและจินตนาการ เชื่อมต่อกับพลังชีวิตของมนุษย์ เป็นตัวส่งผ่านพลังงาน หรือ Energy Data ข้อมูลพลังงาน ไปยัง Quantum MEC โดยใช้รหัส สิบหก หลักที่ไม่ซ้ำกัน จากนั้นเมื่ออุปกรณ์ได้รับพลังงานที่เข้ารหัสไว้แล้ว และเริ่มการขบวนการวิเคราะห์โดยสแกนร่างกายข้อมูลนะของผู้รับการบำบัด ตรวจดูทุกอนูเซลล์และโมเลกุล ค้นหาความไม่สมดุลบิดเบี้ยวเสียหายขัดแย้งของพลังงาน เมื่อ Quantum MEC ได้รับข้อมูลแล้วก็เริ่มทำงานปฏิรูปนะหรือการ reform และสร้างพลังงานให้ดีขึ้น เขาจะซ่อมแซมพลังที่เสียหาย ปรับสมดุลสิ่งที่บิดเบี้ยว และประสานสิ่งขัดแย้งกัน การสื่อสารระหว่างอุปกรณ์และผู้รับการบำบัด ได้รับการกล่าวขานว่าลึกซึ้งเหนือคำบรรยายนะ ลึกซึ้งเหนือธรรมชาติ ขณะที่พลังงานใหม่ไหลกลับไปยังแต่ละบุคคล ทำให้พวกเขารู้สึกมีชีวิตชีวานะ และข้อบกพร่องทางร่างกาย และอาการต่างๆ จะค่อยๆปรับตัวดีขึ้นตามระดับพลังงานที่ได้รับนะคะทุกคน น้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์ น้อมนอบมุทิตาจิต โน้มเก็บกุศลมหาบารมีครั้งนี้ด้วยกันค่ะ ทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมรับพลังงานต่างมิตินะ จากเครื่อง Quantum MEC เตียง Quantum MEC นะคะ ทุกผู้ทุกนามนะคะ มหากุศลยิ่งใหญ่นะคะ สนใจรับรหัส Quantum MEC นะ สนใจก็ทักทายพูดคุยกับทีมงาน MSR ทีมไทยแลนด์ค่ะ น้อมกุศลเก็บกุศลทุกคนทุกท่านค่ะ